เจริญธรรมยามเช้า ทุกท่าน วันนี้ก็มาเตือนสติ กัน เหมือนทุกๆวัน ให้พวกเรา ตั้งใจ ตื่นขึ้นมา มีสติรู้สึกตัวอยู่ดูไปที่ใจ ดูเข้าไปเลยดูเข้าไปที่ใจนะ เอาสติเนี่ย ชำเลืองดูไปที่ใจ ดูมันอยู่อย่างนั้นแหละ เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าเลย อย่าให้มันไปรวมกัน ให้มันรู้ก่อนรู้ใจก่อน ฝึกอย่างนี้ก่อน เพื่อที่จะแยก ผู้รู้ออกมา แยกเราออกมา จากใจ ที่มีสุขมีทุกข์มีคิดมีจำมีปรุงมีแต่งนั่น แยกเราออกมาเป็นผู้ดู มันหลงมาด้วยกันตั้งแต่โน้น มันเริ่มมาเกิด มันเริ่มเข้ามา ออกจาก ภพชาติที่แล้วจากร่างกายของชาติที่แล้ว ลอยออกมาแล้วก็ พอถึงเวลาไปเกิดของมันมันก็ไปด้วยกัน ไปเข้าไปสู่ในท้องแม่ด้วยกันนั่นแหละ แล้วก็ยึดว่า เป็นตัวเราของเรามาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่นั่นนะ นั่นน่ะมันเป็นอย่างนั้น เขาเรียกว่าจิตวิญญาณ จิตวิญญาณมันลอยออกมา ถ้าใครเคย บางทีก็จะมีคนเคย เห็นที่มันหลุดออกมาจากร่างกายก็มี เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมากๆนะ มันจะหลุดออกมา แล้วมันก็จะเข้าไปใหม่ เนี่ย หลายๆคน ที่อยู่ในกลุ่มมันก็หลุดออกมาแล้วก็เข้าไปยึดใหม่ แต่ถึงขนาดนั้นก็ตาม มันก็ยังไม่ได้แยกออกจากกัน เพราะมันหลุดออกมาเนี่ยมันหลุดมาด้วยกันเลยจิตวิญญาณเนี่ย ตัวจิตผู้รู้กับตัววิญญาณเนี่ย คือจิตกับใจนั่นแหละ จิตผู้รู้และผู้ดูเนี่ย ให้เราตั้งใจฝึก ไม่ต้องลังเลสงสัย เสียเวลา มันจะเสียเวลาไม่ต้องไปคิดหาวิธีการ เสียเวลา ยิ่งเราไป ทำวิธีที่ผิด หรือไปข่มมันไว้มันก็ช้า แล้วเมื่อไหร่เราจะเลิกข่มอ่ะทีเนี้ย เราก็คิดว่าวิธีที่มันผิดๆแต่มันถูก แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ กว่าจะเลิกข่มได้ กว่าจะออกมาดูรู้สักแต่ว่ารู้เขาได้ เสียเวลานานมาก แต่ก่อนพระอาจารย์ก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนั่นแหละ ก็ข่มไว้ บริกรรมบริกรรมบริกรรมข่มหัวไว้พุทโธพุทโธพุทโธ อยากให้มันสงบไม่อยากให้มันคิดนึกไม่อยากให้มันคิด แต่ไม่ได้ศึกษา คำสอนจริงๆว่าอ๋อพระพุทธเจ้าท่านสอนว่ายังไง ท่านสอนให้ปล่อยวางกายปล่อยวางใจ ปล่อยวางความคิดปล่อยวางความรู้สึก เพราะสิ่งเหล่านั้นมันไม่ใช่เรา มันเป็นขันธ์ห้าไม่ใช่เรา กาย มันก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมท่านก็สอนว่าอย่างนั้น เวลามันเติบโตขึ้นมามันแก่ชราขึ้นมามันตายขึ้นมาแล้วก็ มันก็เน่าเปื่อย ธาตุน้ำก็ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองก็เป็นธาตุน้ำไป ลมเข้าลมออกก็เป็นธาตุลมไป ร่างกายนี้ก็เป็นธาตุดินไป พอมันเปื่อยมันเน่าซึมลงดินธาตุไฟนี่มันดับตั้งแต่ ลมหายใจขาดแล้ว ค่อยๆดับลงอ่อนลงอ่อนลงนั่น ดินน้ำไฟลมมันเป็นธรรมชาติจริงๆมันเป็นก้อนธรรมชาติ มันไม่ใช่ตัวเราของเราจริงๆอย่าไปยึดว่าตัวเราตัวเราตัวเรา อย่าไปให้ความสำคัญเชื่อมั่นยึดมั่นว่ามันเป็นตัวเรา เมื่อรู้แล้ว ให้แยก สติออกมาดูใจเพราะใจมันเป็นตัวยึดใจเป็นตัวคิด ใจมันเป็นตัวนึกว่ามันเป็นเรา นี่ เมื่อเห็นความคิดความรู้สึก ที่มันเกิดขึ้นในใจนั้น ดูมัน ดูมันแล้วก็ปล่อยวางอย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อเป็นจริงเป็นจังอ่ะ เพราะข้อมูลเก่าเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่ผิด ความจำได้หมายรู้เก่านี่ผิดหมดเลยเป็นข้อมูลที่ผิด เพราะมันเป็นข้อมูลที่มันใส่ความ สมมุติเข้าไปผิดว่าเป็นเราแขนเป็นเราขาเป็นเรา ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอาการ32เนี่ยเป็นเรา จริงๆมันไม่ใช่ มันเป็นเขาเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลม มันจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย แล้วมันก็ตายมาหลายคนแล้ว ในช่วงอายุของเราจำความได้มาจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย ไปงานศพมากี่คนแล้วไปเผามากี่คนแล้วไปเก็บกระดูกกันมากี่คนแล้ว ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายท่านไปไหน ร่างกายของท่านไปไหน ก็คืนสู่สภาวะของความเป็นธรรมชาติ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ใจตัวนี้มันไม่ยอมรับมันไม่ยอมรับ มันยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราตัวเราของเราอยู่เนี่ย ทั้งที่มันเป็นก้อนธาตุสี่ดินน้ำไฟลมที่มันจะต้องเสื่อมสลายแล้วก็ตายไป ตามธรรมชาติของมันแต่ต้องคืนสู่ธรรมชาติ กำลังหายไปไหนความหนุ่มความสาวหายไปไหน นั่นมันหายไปมันคืนสู่ธรรมชาติมันเสื่อมไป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  มันจะดูแลดีขนาดไหนก็ตาม มันก็ต้องเสื่อมไปเสื่อมไป แต่ขั้นตอนการดูแลมันก็ต้องดูแล ถ้ายิ่ง เอาแต่ของที่ไม่ดีเข้าไปในร่างกาย ร่างกายมันก็ทำงานหนัก ตับไตก็ทำงานหนัก ขบวนการขับของเสียออกจากร่างกายมันก็ทำงานหนัก เอายาบ้าเข้าไปมากเอาเหล้าเข้าไปมากเอาเบียร์เข้าไปมากอย่างเงี้ย ร่างกายมันต้องขับออก เพราะมันสิ่งแปลกปลอม นะพอร่างกายมันขับออกมันทำงานหนัก ร่างกายในส่วนที่เป็นตัวขับมันก็ ป่วย มันก็ชำรุดทรุดโทรมเหมือนของอะไรที่ทำงานหนักๆนั่นน่ะ เนี่ย มันตับอย่างเงี้ยตับไตอย่างเงี้ย มันก็ป่วย มันก็เป็นโรค เพราะมันทำงานหนัก นี่ แล้วเราห้ามมันได้ไหมล่ะ ห้ามมันป่วยได้ไหมห้ามไม่ได้ เมื่อเราห้ามมันป่วยไม่ได้ เรา ก็อย่านำสิ่งที่มันเป็นพิษเป็นภัยเข้าไป เพื่อจะได้ใช้มันนาน มันต้องชำระล้าง ของเสียชำระล้างออก นี่ มันเป็นอย่างนั้น นั่นคือ การชำระทำความสะอาด ร่างกาย ภายใน ด้วยการไม่นำของเสียเข้าไป ไปทำลายร่างกาย นี่ คือการดูแลรักษา จริงๆมันไม่ใช่ของเราอ่ะแต่มันเป็นของใช้ ของจิตใจเนี่ย ที่มันสร้างขึ้นมาได้ขึ้นมาด้วยกรรมและผลของกรรมอ่ะที่จิตใจเนี่ยพาร่างกายในชาติที่แล้วไปทำคิดขึ้นมาพูดแล้วไตร่ตรองแล้วก็ไปทำมันก็เป็นกรรมและผลของกรรม ก็ได้ร่างกายนี้ขึ้นมาก้อนกรรม ก้อนกรรมดีก้อนกรรมไม่ดีอ่ะร่างกายนี่นะ เนี่ยแล้วตัวไหนเป็นตัวเหตุจริงๆที่พาไปสร้างก้อนกรรมนี่คือตัวจิตใจ เอ๊ะเราจะทำอันนั้นดีไหมเนาะ จะทำอันนี้ดีกว่า จะทำอันนั้นดีกว่า ถ้ายังคิดว่าเอ๊ะจะทำอันนี้ดีไหมเนาะมันก็ยังมีการพิจารณาไตร่ตรอง เห็นไหม แต่บางคนไม่มีหรอกไม่มีการพิจารณาไตร่ตรองว่าดีหรือไม่ดีหรอก จะทำอันนี้จะทำอันนี้คือชอบอันนี้จะทำอย่างนี้ จะเอาตามใจอย่างเดียว ตัวใจนั่นแหละคือตัวการไปสร้างกรรมดีและกรรมไม่ดีก็คือใจ ถ้าจิตใจที่ถูกอบรมมาตั้งแต่เด็กๆเล็กๆพ่อแม่อบรมมาดี ตั้งแต่เด็กเล็กๆอ่ะมันก็เป็นคนจิตใจดีนิสัยดีถึงว่านิสัยเก่าเดิมของชาติที่แล้วมันจะไม่ดีก็ตาม แต่มันก็ยังอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สภาพแวดล้อมใหม่ พ่อแม่ดูแลเอาใจใส่ สอนดี อบรมดี แนะนำดี แนะนำไปใน การอยู่ในศีลในธรรม แนะนำในการฝืนตัวเอง ในการฝืนใจตัวเนี้ย ให้รู้ตัวเนี้ยฝืนใจดูเข้าไปที่ใจก็เห็น เราจะเห็นเลยว่าไอ้ตัวใจนั่นน่ะ บางคนเอาแต่ใจขนาดไหนก็จะรู้ว่าโอ้กิเลสเนี่ยมันคือตัวใจนั่นเอง มันเอาแต่ใจจะเอาอย่างนี้ให้ได้จะเอาอย่างนี้ให้ได้ เชื่อว่ามันเป็นตัวเราจริงๆอ่ะ นั่นแหละ แล้วก็ทำตามมันทำตามมันทำตามมัน จนความเอาแต่ใจเนี่ยมันครอบงำไอ้ตัวรู้ตัวเรา จิตผู้รู้เนี่ย มันครอบงำ เชื่อว่ามันเป็นอันเดียวกันเป็นเราจริงๆออกจากอำนาจของมันไม่ได้ ตัวเอาแต่ใจนั่นแหละ ให้พวกเราฝืนมัน ตั้งสติดูมันแต่เช้าเลย มันไม่ชอบว่ามีคนมาดูหรอกมันไม่ชอบให้เราดูหรอกแต่มันจะชอบให้เราทำตามมัน มันคิดอะไรให้ทำ ตามมันอย่างเนี้ย มันอยากนึกอยากคิดอยากปรุงอยากแต่งให้ทำไปตามมันเลยเนี่ยอย่ามามีอำนาจเหนือมันเด็ดขาด ถ้าอย่างนั้นน่ะใจตัวนั้นมันจะ ทุกข์ เห็นไหม จะอึดอัดอัดอั้นตันใจมันทุกข์ดิ้นทุรนทุรายไม่ได้ เธออย่ามาฝืนฉันนะ ฉันอกแตกตายนะฉันโกรธนะฉันหงุดหงิดนะ ฉันอึดอัดนะฉันจะอึดอัดตอนนี้แหละฉันจะโกรธตอนนี้แหละ ไม่ไหวแล้วอกจะแตกแล้วจะตายแล้ว นะ มันจะโวยวายออกมาอย่างนั้น แล้วเรากลัวตายอ่ะทีเนี้ย กลัวใจนั่นแหละกลัวใจตัวกิเลสนั่นแหละกลัวกิเลสที่อยู่ในใจนั่นนะ กลัวมันตายกลัวมันอกแตกตายก็ทำไปตามมัน จนเป็นทาสมันนะไม่จบไม่สิ้นน่ะ หลายกัปหลายกัลป์หลายภพหลายชาติพอตายไปก็ตามไปชดใช้มันเหมือนเดิมอ่ะ ไปชดใช้ตามไปใช้มันตามไปรับใช้ไอ้ตัวเอาแต่ใจนั่นนะ ไม่ยอมฝึกไม่ยอมฝืนไม่ยอมหัด นี่ ไม่ยอมดูตั้งสติดูเข้าไป ดูเข้าไปแล้วอย่าไปเชื่อมันฝืนมันฝืนมัน ฝึกฝืนมันฝึกฝนก็คือฝึกฝืนนี่แหละฝึกฝืนใจอย่าไปทำตามมัน เป็นผู้ดูมันใช้อะไร อย่าทำเห็นไหม มันพานึกพาคิดเอาแต่ใจเนี่ยอย่าทำตามมันมันโกรธอย่าไปโกรธกับมันดูมัน ด้วยความหลงว่ามันเป็นเราเราเป็นมันมานะกับนับกันนี่แหละ มันถึงมีการทันบ้างไม่ทันบ้าง ทันบ้างไม่ทันบ้างดูมีสติรู้อยู่ทัน กลับมารู้อยู่ทันแป๊บเดียวเผลอไปอีกแล้วช่างมัน ช่างมันมันเผลอไปช่างมันเอาใหม่กลับมารู้อยู่ปัจจุบันใหม่ อย่างน้อยถ้ารู้อยู่ปัจจุบันอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยมันก็ไม่ได้ไหลไปทั้งวันอะ ไม่ไหลไปทำกรรมดีและกรรมไม่ดีส่วนมากมันจะเป็นกรรมไม่ดีนั่นแหละ จะไปโกรธเขาอะจะไปหงุดหงิดไปฟุ้งซ่านไปรำคาญไป ชวนไป นินทาคนนั้นนินทาคนนี้ทำในสิ่งที่ไม่ดีสร้างอารมณ์มาทับถมอยู่ในใจนั้น แล้วก็มายึดว่าเป็นตัวเราของเราเห็นไหม แล้วก็หนักอกหนักใจวุ่นแบกอารมณ์อยู่นะ จิตใจเนี่ยไม่เคยว่างจากอารมณ์เลย ไม่เคยโล่งโปร่งเบาสบายเลยไม่เคย นะ ยิ่งเราไปกดทับมันไว้ นักปฏิบัติมาก็มาทำวิธีที่มันผิดแล้วก็ไปกดทับ บริกรรมข่มมันข่มมันพุทโธพุทโธพุทโธไม่ใช่ว่าพุทโธนี่ผิดนะแต่เจตนาในการทำนะผิด ถ้านึกพุทโธพุทโธอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ในอารมณ์เดียว คำบริกรรมเดียวก็ถูก พุทโธอยู่อย่างเดียวห้ามนึกห้ามคิดห้ามข่มห้ามมีเจตนาอย่างอื่นให้อยู่ใน คำว่านึกพุทโธพุทโธมีสตินั่นคือการฝึกสติ ฝึกสติต่อไปเรื่อยๆนึกพุทโธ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 นึกอยู่อันเดียวเนี่ยไปเรื่อยๆห้ามอยาก แต่นักปฏิบัติมันไม่เป็นอย่างนั้นนะ ครูบาอาจารย์ บอกให้นึกพุทโธพุทโธอยู่เฉยๆให้มีสติอยู่คำบริกรรมนึกพุทโธพุทโธอย่างเดียว แต่เราน่ะไปอยากให้มันสงบ อยากให้มันสงบอยากให้มันนิ่ง ข่มมันไว้อย่างเงี้ยมันก็เลยผิด มันก็เลยไม่เกิดการปล่อยวาง จนกว่านู่น พอเราข่มมันไว้นานๆข่มมันไว้นานๆข่มมันไว้นานๆมันก็สงบตัวลง ตัวจิตใจก็ยึดว่าจิตที่สงบน่ะเป็นเราอีกเหมือนเดิม เป็นเราโอ้จิตเราสงบจิตเรานิ่งจิตเราโล่งจิตเรา โปร่งเป็นเรา แต่ถ้ามาฝึกวิธีการดูจิตดูลมหายใจเข้าหายใจออก สักระยะหนึ่ง10 นาที20 นาทีดูเข้าไปที่ใจเนี่ย เห็นความคิดความรู้สึกความปรุงความแต่งเกิดขึ้น เห็นมันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของมัน เรียนรู้ไปพร้อมกับธรรมชาติของกายที่ทำงาน เห็นกายทำงานเห็นใจนึกคิดปรุงแต่งอ๋อเรื่องธรรมชาติของเขาน่ะ รู้ก็รู้อยู่ตลอดเวลาไม่ไหลปรุงแต่งไปในสิ่งที่มันไม่ดีไม่ไหลไปกับมัน มีไหลไปบ้างแต่ก็กลับมารู้สึกตัวว่าโอ้ได้ยินได้ฟังว่า ไอ้เราคือผู้รู้ ผู้รู้ที่ไม่ไหลไปยึด ผู้รู้ที่รู้แล้วไม่ยึดเอานี่เราต้องเป็นผู้รู้ผู้ดู ผู้ดูจะต้องนิ่งๆดูอยู่นิ่งๆดูเขาอยู่นิ่งๆดูใจอยู่นิ่งๆนี่ ไม่ใช่ให้ไปอยู่กับใจที่มันนิ่งๆไม่ใช่ ใจที่มันนิ่งๆมันไม่ได้นิ่งอยู่ตลอดมีอะไรมากระทบมันมันก็กระเพื่อม มันก็นึกก็คิดก็ปรุงก็แต่งเป็นเรื่องธรรมดาของใจ เมื่อวานนี้ก็ชี้แจงอยู่กับว่า ดูใจ แล้วตัวดูตัวรู้เราเป็นตัวดูตัวรู้ที่จะต้องปล่อยวางใจคือจะต้องอยู่นิ่งๆสร้างความนิ่งให้เกิดกับจิตผู้รู้จิตผู้ดู สร้างความสงบให้อยู่กับจิตผู้รู้จิตผู้ดูโดยการ ดูเขาอยู่นิ่งๆดูเข้าไปที่ใจใจแสดงอาการยังไงผู้รู้ผู้ดูจะต้องนิ่งสงบนิ่งดูแบบสงบนิ่ง ไม่ใช่ไปอยู่เอาจิตผู้รู้ผู้ดูไปอยู่กับ ใจที่มันนิ่งเพราะ อันนั้นมันผิด ผู้รู้ผู้ดูจะต้องนิ่งจะต้องหยุด ไหลไปกับความคิดความรู้สึกไปสร้างอารมณ์ หยุดไหลไปกับการกระทำไปยึดว่าการกระทำนั้นเป็นเรา โดยความคิดนั้นพาไปหยุด แล้วการหยุดหมุนไปกับวัฏสงสารมันจะเกิดขึ้น วงจรการเกิดการตายมันจะสั้นลง ดูเข้าไปในใจตอนไหนปุ๊บน่ะวงจรมันหยุดแล้ว ดูเข้าไปอยู่เรื่อยมันหยุดอยู่เรื่อย ดูเข้าไปบ่อยๆมันหยุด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 บ่อยๆ เครื่องจักรเครื่องยนต์ เครื่องจักรกลโรงงาน ไหนก็ตาม ที่มันมีการหยุดบ่อยๆหยุดบ่อยๆหยุดบ่อยๆเดี๋ยวเครื่องมันก็เจ๊งเองเดี๋ยวเครื่องมันพังเอง ถ้าเราเปรียบเทียบเหมือนรถขับไปดีๆเนี่ย ปิดสวิตช์เลยหยุดเลย หยุดการทำงานเลยเห็นไหม คือเราคิดไปคิดไปคิดไปด้วยความหลงอ่ะไอ้ตัวไอ้ความคิดมันมีธรรมชาติของมันอยู่แล้วตัวใจมันนึกมันคิดขึ้นมา ตัวเราก็ไปเป็นมันเดินตามมันไป ไปคิดไปปรุงไปแต่งไปด้วยกัน พอมีสติรู้สึกตัวอ้อเราไหลกับความคิดแล้วหยุดไม่ไปแล้วดูมัน ไอ้ความคิดเนี่ยมันจะหยุดจึกเลย คิดมาถึงครึ่งเรื่องแล้วมันก็จะหยุด ไปไม่เป็นเลยเห็นไหมมีสติรู้ทันมันจะหยุดไปไม่เป็นเลยนั่นมันหยุดแล้วมันหยุดสร้างภพสร้างชาติมันหยุดไปด้วยกันแล้วหนึ่งครั้ง ไม่ต้องไปโทษว่ามึงคิดทำไม ฉันจะไม่ให้แกคิด ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นไม่ต้องไปบ่นให้มันหรอก มันเป็นนิสัยเก่านิสัยความหลงที่มันยังค้างคาอยู่ ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้น ปล่อยให้ใจทำงานตามปกติธรรมชาติของมันปล่อยให้มันนึกมันคิดเลยเราดูเข้าไปแล้วเราไม่ไปกับมันมีสติรู้สึกตัวหยุดจึกเราหยุดเลยไม่เดินตาม เดี๋ยวมันก็จะหยุด เห็นไหมถ้ามันเปรียบเทียบกับรถขับไปดีๆคุยกันไปดีๆพอเราหยุดปุ๊บนี่ ปิดสวิตช์เลยดับเครื่องเครื่องยนต์ดับกลางทางนี่เอา ลองดูว่าไอ้ตัวนั้นมันจะเป็นยังไง วัฏจักรจากนั้นมันหยุด พอหยุดบ่อยๆหยุดบ่อยๆแล้วมันก็เจ๊ง เนี่ยมันก็หลุดออกมาไอ้ตัวที่หยุดนั่นแหละหยุดดูเขาเนี่ยหลุดออกมามาเป็นผู้รู้ผู้ดูโอ้ แล้วหลงไหลเพลินไปกับอารมณ์ความยินดีพอใจ ที่มันนึกมันคิดได้อารมณ์ขึ้นมา เสวยอารมณ์ พอใจยินดีนั่นนั่นนั่นมันเป็นอย่างนั้น แต่ถ้ามีสติรู้สึกตัวดูบ่อยๆตื่นขึ้นมาแต่เช้าดูมันเลย แยกเราออกมาจากไอ้ตัวคิดตัวปรุงตัวแต่งเลยแต่เช้าเลยนะ ดูแต่เช้าเลย นั่นแหละฝึก แต่เช้า มันหยุดดูบ่อยๆหยุดดูบ่อยๆรู้มันมีกำลังมันหยุดนิ่งมันตื่นขึ้นมารู้สึกตัวตื่นรู้ขึ้นมา มันตื่นขึ้นมาแต่ละครั้งนะมันจะเห็นอารมณ์ความคิดความรู้สึกเป็นอันหนึ่ง ต่างหากต่างจากไอ้ แต่ก่อนที่มันไหลไปเป็นอันเดียวกัน นี่วิธีการฝึกอย่างนี้ฝึกบ่อยๆเราก็ติดบริกรรมมาหลายสิบปีเหมือนกันนั่นแหละ กับพวกท่านทั้งหลายนั่นน่ะ เราไปข่มไว้ไปทำไว้นะ มาปฏิบัติมาภาวนามันจะก้าวหน้าก็ไม่ก้าวหน้ามีแต่มันจะถอยหลังถ้าเราหยุดมันก็ถอยหลัง หยุดบริกรรมถอยหลัง ไปเสวยอารมณ์ทั้งบริกรรมทั้งข่มเขาไว้ ทำเป็นการเป็นเวลาก็ไม่ได้ การปฏิบัติภาวนาการปฏิบัติภาวนาเนี่ยมันต้องทำอยู่ตลอดเวลา การมีสติรู้สึกตัวเห็นความคิดความรู้สึกเห็นอารมณ์ แล้วรู้ตัวนี้ก็ดูเขาอยู่ตลอดเวลา เนี่ยไม่ใช่เอาเป็นการเป็นเวลาว่าแต่ตอนเย็นถึงจะต้องภาวนา เวลานี้จะต้องภาวนาเวลานั้นจะต้องปฏิบัติภาวนาไม่ใช่ มันจะต้องฝึกสติรู้สึกตัวให้ทันความคิดให้ทันอารมณ์แล้วก็แยกออกมาเป็นผู้รู้อยู่ตลอดเวลา เพราะมันหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราอยู่ตลอดมันมีความหลงเป็นปกติ มีความหลงความคิดความรู้สึกเป็นปกติ นี่ ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายจงตั้งใจ อย่าลังเลสงสัยในวิธีการเลย ปฏิบัติหัดฝึก แล้วภพชาติของท่านจะหยุดสั้นลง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  ความคิดไหล ไปด้วยกันจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงจิตผู้รู้มันจะรู้ตัวมันจะดูไอ้ตัวพาไปเกิดไปตายคือตัวจิตใจนะ ใจมันนึกมันคิดมันปรุงมันแต่ง เราคือจิตผู้รู้อ่ะ ก็ดูรู้ไม่ไปกับมันอ่ะนั่นแหละ ไม่ไปกับ ไอ้ใจที่มันนึกมันคิดอารมณ์มันก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง พออารมณ์มันน้อยลงจิตใจอ่ะใจมันก็โล่งก็เบาขึ้น เพราะอารมณ์โกรธอารมณ์พอใจไม่พอใจมันน้อยลง เพราะเราไม่ไปปรุงไปแต่งกับมัน พอมันน้อยลงจะเห็นใจที่มันนิ่งๆโล่งๆว่างๆเบาๆ เห็นไหม เราอย่าไปยึดตรงนั้น มันจะโล่งว่างเบาเราก็อย่าไปยึด เราก็ดูมันเฉยๆแล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวางให้ช่างมัน อย่าไปสำคัญมั่นหมายว่าจิตใจที่โล่งว่างเบาเนี่ยเป็นเรา เริ่มต้นตั้งแต่ ดูครั้งแรกเห็นมันคิดมันปรุงมันแต่งก็อย่าสำคัญมั่นหมายว่ามันเป็นเรา เริ่มต้นมันเห็นมันโกรธก็อย่าว่าเป็นเราโกรธเห็นมันหงุดหงิดอย่าใส่คำว่าเราอ่ะ หงุดหงิด มันไม่ใช่ นั่นคือจิตใจจิตที่ตัวพาไปเกิดไปตายคือตัวกิเลสถ้าเราไปหลงมัน มันก็เป็นกิเลส แต่ถ้าเราดูมันอยู่เนี่ย ดูด้วยความหลงดูด้วยความรู้ผู้รู้รู้ แล้วสักแต่ว่ารู้รู้ไม่ยึดว่าจิตใจอ่ะที่มันมีแสดงอาการพอใจไม่พอใจนั้นเป็นเรา เราไม่ไหลไปกับมันเราหยุดดู นิ่งๆเราอ่ะต้องนิ่งตัวดูน่ะต้องนิ่ง ไม่ใช่ไปทำใจตัวนั้นให้มันนิ่งพอตัวดูนิ่งไม่ไหลไปกับความคิดเดี๋ยวใจมันจะนิ่งของมัน มันนิ่งบ้างพอมีอะไรมากระทบมันก็ออกไปทำงานตามธรรมชาติของมัน นี่เขาเป็นของเขาอย่างนี้แล้วก็ปล่อยวางเขาให้เขาทำงานไปตามธรรมชาติ นะ ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายตั้งจิตตั้งใจ ปฏิบัติ แบบนี้ มีสติรู้สึกตัวอยู่แบบนี้ อย่าให้มันไหล พอรู้สึกตัวกลับมารู้ใหม่ไม่ต้องด่าไม่ต้องว่ามันหรอก กลับมารู้สึกตัวกลับมารู้สึกตัวดูมันใหม่ดูใจใหม่ เพื่อปล่อยวางความเข้าใจผิดทำลายความเข้าใจผิดว่า ไอ้ตัวใจที่มันนึกมันคิดน่ะเป็นเรา ปล่อยวางจิตตรงนั้นให้ได้มันก็จะจบ ลงในภพนี้ในชาตินี้แน่นอน นี่ นะขอให้พวกเราท่านทั้งหลายจงตั้งใจ แล้วผลของการตั้งใจการปฏิบัติก็จะส่งเข้ามาให้จิตผู้รู้ตัวนี้น่ะ มีความเข้าใจที่ถูกต้อง เข้าใจตามความเป็นจริงปล่อยวางปล่อยวางกายว่ามันไม่ใช่เราปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันปล่อยวางใจ ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นว่าใจน่ะ ไป ปล่อยวางมันทิ้งอย่าไปยึดมั่นว่ามันเป็นเรา แล้วจิตผู้รู้ก็จะหลุดจะพ้นออกจากการเกิดตาย เพราะไอ้ตัวที่พาเกิดก็คือตัวจิตใจตัวนั้นเอง ขอให้พวกท่านทั้งหลายจงเจริญในธรรม ประสบความสำเร็จจนเดินทางสู่ความพ้นทุกข์ ให้ถึงความพ้นทุกข์ในปัจจุบันณจิตปัจจุบัน ในปัจจุบันขณะ ทุกท่านทุกคนเทอญ